ระกูลเดียวกับพวก Reply คุณจะหลงรักตัวละครในคุกหลายตัวมากห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับ channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ เป็นซีรีส์เก่านะครับของทาง Netflix Original Series นะครับ ซึ่งฉายตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ดูนะครับ เป็นซีรีส์แนวคนคุกนะฮะที่แต่บอกเลยว่าเป็นคนคุกที่แบบ feel good มากๆเลยนะครับ เป็น ตระกูลเดียวกับตระกูลของแก๊ง Reply นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Prison Playbook นะครับ ฟ้าพลิกชีวิตยังต้องสู้นั่นเองครับ ก็สำหรับเรื่อง Prison Playbook นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวดราม่านะครับบวกเป็น Black Comedy นิดนึงนะครับก็คือจะเป็นเรื่องราวนะครับของคิมแจฮยอกนะครับรับบทโดยพัคแฮซูนนะครับเขานะครับเป็นนักกีฬาเบสบอลชื่อดังนะครับของประเทศเกาหลีนะครับเป็นตำแหน่ง pitcher นะครับที่บอกเลยว่าความเก่งกาจของเขานี่ก็คือทำให้เขาเนี่ยกำลังจะเข้าสู่เมเจอร์ลีกของอเมริกาเลยนะครับแต่ก็ด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับทำให้ชะตาชีวิตของเขาก็พลิกผันนะครับทำให้เขาจะต้องเข้ามากลายเป็นนักโทษนะครับในข้อหาคดีทำร้ายร่างกายนั่นเองนะครับทำให้นะครับเรื่องราวของคิมแจฮยอกนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมคุกของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับก็มารับชมนะครับซีรีส์แนวคนคุกที่จะทำให้คุณรู้สึกอมยิ้มและก็เสียน้ำตานะครับกับเรื่อง Prison Playbook นะครับฟ้าพลิกชีวิตยังต้องสู้นั่นเองครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องPrison Playbook นะครับฟ้าพลิกชีวิตยังต้องสู้นะครับก็จริงๆมันเป็นซีรีส์เก่านะครับเคยเห็นใน Netflix ตั้งนานแล้วแหละครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสดูนะครับเพราะว่าตอนแรกที่เห็นก็คือ มันเป็นซีรีส์แนวคนคุกดูแบบหม่นๆผมก็นึกไปถึงพวกซีรีส์เก่าๆแบบ Prison Break อะไรเงี้ยที่แบบเลยผ่านๆไปนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปครับได้มาพบกับซีรีส์ดีๆอย่าง Hospital Playlist นะครับซึ่งตอนนี้ติดงอมแงมมากเลยนะครับทำให้ก็มารู้ว่าหอ Prison Playbook เองอ่ะมันก็เป็นหนึ่งในตระกูลเดียวกับแก๊งพวก Reply ทั้งหลายนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีดู Reply 1988 แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงมารีวิวอีกทีหนึ่งนะฮะทำให้ก็เริ่มรู้สึกชื่นชอบนะครับใน วิธีการถ่ายทำหรือว่าแนวคิดของผู้กำกับท่านนี้นะฮะซึ่งบอกเลยว่าถ่ายทอดออกมายังเป็นธีมเดิมตลอดนะฮะไม่ว่าจะตั้งแต่เรื่อง Reply มา Prison Playbook จนถึง Hospital Playlist เนี่ยจะมีโหความลง detail เป็นความสัมพันธ์ของตัวละครเป็นวิธีแบบหักมุมคนดูว่าแบบสับขาหลอกคนดูอะไรเงี้ยผู้กำกับท่านนี้เขาเก่งมากเลยนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ได้ดูจบแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนนะฮะก็ต้องบอกก่อนครับสำหรับคนที่ไม่เคยคิดจะดูเป็นผมแต่แรกนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ครับมันไม่ได้แบบเป็นคนคุกขนาดนั้นนะฮะแต่ต้องยอมรับครับว่า ในตระกูลเนี่ยคือเขายกประเด็นมาแล้วเขาแสดงออกมาค่อนข้าง real นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือจะมีประเด็นพวก เรื่อง ความรุนแรงในคุกเรื่องแบบความ dark dark ในคุกมันมีนะฮะแต่ว่าคือเขาก็เหมือนกับแบ่งครึ่งๆนะครึ่งนึง dark ด้วยครึ่งนึงก็คือแบบเป็นแบบ feel good ตามสไตล์ของผู้กำกับนะครับแล้วก็บอกเลยว่าคุณจะหลงรักตัวละครในคุกหลายตัวมากเหมือนที่ผมโดนนะฮะก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็มีทั้งหมด16 ตอนนะฮะจบไปแล้วครับฉายตั้งแต่ปี 2017 นั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ ดาราหลายๆคนที่ผมได้ติดตามมาตั้งแต่หลายๆเรื่อง อย่างเรื่องล่าสุดที่ดูอย่าง Hospital Playlist นะครับ ก็ผมชอบคุณหมอจุนวานมากเลยครับ ผมก็เลยตามมาดูว่าอ้อเรื่องนี้คุณหมอเขาเล่นด้วย แต่ว่าเป็นผู้คุมนะฮะ detail ยังไม่รู้ครับตามมาดูก่อนนะครับ แล้วก็พระเอกอย่างพัคแฮซูเองก็ไปเล่นเรื่อง Time to Hunt มาครับในบทนักฆ่าแล้วผมชอบมากเลย ผมก็เลยมาดูว่าอ๋อสองคนนี้เขาเล่นด้วยกันก็เลยมาลองดูเลยนะฮะปรากฏว่า <laughs> ต้องบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ในดวงใจเลยนะครับผมพลาดมาได้ไงไม่รู้นะฮะ คือ Prison Playbook อะยังคงความเป็น Reply มาเต็มที่มากเลย แล้วบวกกับการพัฒนาเนื้อเรื่องเพิ่มเติมมาทำให้มันแบบดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็มีอีกตัวละครผมบอกก่อนครับตัวละครเรื่องนี้คือเยอะมากๆนะฮะตอนที่มานั่งดูสรุปตัวละครครั้งแรกแล้วคือแบบช็อกเลยครับว่าแบบมีอยู่กับ 20-30 ตัวฮะซึ่งเพราะงั้นก็คือวันนี้ที่จะมาคุยกันก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องหลักๆภาพรวมเหมือนกันแล้วก็พูดถึงตัวละครที่ผมชอบบางตัวแล้วกันนะครับก็ถ้าใครมีตัวละครตัวไหนที่ตัวเองชื่นชอบก็มาแชร์กันได้นั่นเองนะครับก็เนื้อเรื่องนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสไปที่ตัวคิมเจฮยอกนะฮะก็คือรับบทโดยพัคแฮซูนะครับซึ่งนักแสดงท่านนี้นะครับอย่างที่บอกไปครับผลงานล่าสุดของเขาก็คือหนังภาพยนตร์รู้สึกว่าจะฉายทาง Netflix นะครับแล้วก็จริงๆมีโอกาสจะได้ไปฉายในโรงใหญ่ด้วยแต่ว่าติดช่วงโควิดพอดีนะครับนั่นก็คือเรื่อง Time to Hunt นั่นเองนะครับซึ่งในบทก็คือเขาจะรับบทเป็นฮันนะครับซึ่งเป็นนักล่าที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับยังไงลองไปติดตามเรื่องนี้ดูได้นะครับสนุกมากเลยนะฮะแล้วก็ ในซีรีส์อื่นๆที่ผมที่เคยดูเขาเล่นมาก็คือมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Memories of the Alhambra นะครับซึ่งเขารับบทเป็นรู้สึกจะชื่อเป็น A นะฮะก็คือเป็นคล้ายๆกับสายสืบของพระเอกครับที่พระเอกจะคอยโทรหาแล้วก็สืบหาข้อมูลจากเขาเนี่ยคนนั้นแหละครับเพิ่งมาสังเกตว่าอ๋อคนนี้ก็คือพัคแฮซูนั่นเองนะครับซึ่งตัว เจฮยอกเนี่ยก็คือเป็นนักกีฬาแบบชื่อดังของประเทศเกาหลีเลยนะตอนนั้นนะครับแล้วเขาเป็น pitcher ที่แบบเก่งกาจมากๆเลยนะครับแล้วก็กำลังจะได้มีโอกาสไปสู่เมเจอร์ลีกนะครับของอเมริกานะครับแต่ว่า เหตุการณ์ก่อนหน้าที่เขาจะได้เดินทางไปครับก็พบว่ามันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับน้องสาวของเขาที่มีผู้ชายกำลังเข้าไปทำร้ายนะครับซึ่งพระเอกก็ได้เข้าไปจัดการไอ้ผู้ชายคนนี้ครับแต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันครับทำให้ผู้ชายคนนั้นนะครับตัวคนร้ายอ่ะได้แบบเข้าอาการโคม่าเลยครับแล้วก็พระเอกก็โดนข้อหาแบบทำเกินกว่าเหตุนะครับก็คือเป็นการป้องกันตัวก็จริงแต่ว่าก็เหมือนกับทำเกินกว่าเหตุก็เลยโดนติดคุกอยู่ประมาณปีหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งพอพระเอกเข้ามาคุกปุ๊บก็แน่นอนครับเราจะได้รับบรรยากาศของพระเอกเต็มที่เลยว่าการที่เขาเข้ามาในคุกเนี่ยแล้วตั้งแต่แบบคนที่แบบไม่เคยรู้เรื่องคุกมาก่อนเข้ามาแล้วค่อยๆการปรับตัวการใช้ชีวิตในคุกไปเรื่อยๆเนี่ย สิ่งที่เจฮยอกต้องเจอคืออะไรบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่าช่วงประมาณ 1-2 EP แรกเนี่ยก็มันจะจัดเต็มนิดนึงนะครับแบบมันดู dark มาเต็มเลยจนแบบถ้าเกิดใครแบบหลงมาดูแล้วดูแค่2ตอนแรกก็จะรู้สึกว่าแบบโหซีรีส์เรื่องนี้มันดูเครียดเนาะมันดูไม่ตลกบ้างแหละแต่มันแบบไม่หนุกเลยอ่ะมันดูแบบเครียดเกินไปฮะต้องบอกก่อนนะว่าช้าก่อนนะครับรอดูตอนหลังครับเมื่อพระเอกย้ายมาอีกคุกหนึ่งนะครับความสนุกจึงเริ่มต้นนะครับเพราะเราจะได้เจอกับแก๊งห้องขังเดียวกันกับพระเอกที่แบบโคตรฮาเลยนะครับแบบมันทุกตัวละครนี่มีเอกลักษณ์มากนะครับแล้วก็แต่ละคนจะมี background เบื้องหลังที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะฮะโอเค กลับมาที่ตัวเจฮยอกของเรานะครับ ก็คือจริงๆอ่ะนอกจากว่าเขาเป็นนักกีฬาเบสบอลชื่อดังแล้ว แต่ว่าเอกลักษณ์จริงของไอตัวแจฮยอกเนี่ยก็คือเขาจะเป็นคนที่แบบเรื่อยๆเฉยๆเนิบๆดูแบบเป็นคนแบบดูเป็นเด๋อๆนิดนึงครับ คือมีคนบอกว่าแจฮยอกเนี่ยนอกจากเบสบอลแล้วเนี่ยไม่เก่งอะไรเลยนะครับ รวมถึงการใช้ชีวิตด้วยนะครับ ทุกคนก็จะบอกว่าทำอะไรช้าเหมือนเต่าดูเด๋อๆมึนๆงงๆนะครับ แต่ว่าจริงๆเขาก็เป็นคนที่แบบ มีระเบียบวินัยครับจริงจังนะครับทำอะไรก็คือจริงจังแล้วก็รักพวกพ้องด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าให้เจฮยอกของเราน็อตหลุดนะครับ เพราะว่าถ้าน็อตหลุดเมื่อไหร่เนี่ยก็คือจะแบบโอ้โหเกรี้ยวกราดเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยนะฮะ ทำให้ character ของพระเอกมันก็จะดูแบบมึนๆ <laughs> แล้วก็น่ารักทำแบบบางทีก็แบบยิ้มอะไรของเขานะครับแบบตัวละครที่น่ารักมากๆเลยนะครับเวลาดูแบบเขาอยู่กับเพื่อนร่วมแก๊งของเขานะฮะคนอื่นก็ทะเลาะกันไปคนอื่นก็ด่ากันไปพระเอกก็นั่งอ่านหนังสือของเขานั่งซ้อมกีฬาเขาไปแบบดูไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยครับเป็นอะไรที่ฮามากเลยนะฮะ ซึ่งในคุกเองครับก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะมีการกลั่นแกล้งเขาสารพัดวิธีเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเนื่องจากว่าเจฮยอกครับเป็นนักกีฬาเบสบอลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะขัดขวางให้แบบไม่ให้เจฮยอกของเราเนี่ยสามารถแบบไปเล่นเบสบอลต่อได้นะครับ แล้วก็พระเอกคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าดวงซวยมากๆเลยนะครับ เพราะจริงๆอ่ะ เดิมทีเขาก็เหมือนมีอาการป่วยของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องไหล่นะครับ เพราะว่าพระเอกถนัดซ้ายนะครับแล้วต้องมาเจอการกลั่นแกล้งในคุกอีกทำให้ชีวิตของเจฮยอกเนี่ยเกือบจะต้องเลิกเล่นเบสบอลไปเลยนะครับ แต่ก็ด้วยความช่วยเหลือจากคนในคุกเองแล้วก็เพื่อนสนิทของเขาอ่ะอย่างจุนโฮเนี่ยก็ทำให้เขาสามารถมีกำลังใจในการเล่นเบสบอลอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องเนี่ยระยะเวลา1ปีก็จะเป็นช่วงที่เจฮยอกได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในคุก แล้วก็ในการฟื้นฟูความมั่นใจในการเล่นเบสบอลอีกครั้งหนึ่งนั่นเองโดยเพื่อนๆของเขามาช่วยนั่นเองนะครับโดยอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่เหมือนเป็นกำลังใจให้กับเจฮยอกเหมือนกันนั่นก็คือนางเอกของเรื่องนะครับนั่นก็คือตัวคิมจีโฮนะครับรับบทโดยคริสตัลนั่นเองนะครับซึ่งนางเอกคนนี้นี่ผมไม่ค่อยได้เห็นผลงานเธอเล่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไปดูประวัติมาพบว่าเคยดูเรื่องนึงนะฮะก็คือเรื่อง The Air นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีผลงานล่าสุดอย่าง The Bride of Water God นะครับซึ่งนักแสดงคนนี้นี่บอกเลยว่าในบทบาทที่เธอมารับก็คือเป็นคล้ายๆน้องที่สนิทกับแจฮยอกมาตั้งแต่เด็กนั่นเองนะครับแบบว่ามีอายุต่างกันพอสมควรนะครับว่าตอนนี้ตัวเธอเองกำลังเรียนแพทย์อยู่นะครับแล้วก็เธอเองก็ได้มาคบกับเจฮยอกนั่นเองครับแต่ว่าในระหว่างที่ก่อนจะมาเข้าคุกเองครับก็มีเหตุการณ์ทำให้ทั้งสองคนนี้เลิกลากันไปนะครับแต่ว่าตัวเธอเองก็เหมือนยังรักตัวเจฮยอกอยู่ก็คือก็ยัง มาคอยดูแลไประยะระยะนั่นเองนะครับ ทำให้เหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองคนห่างกันแล้วก็ได้มาเจอกันผ่านแบบลูกกรงเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองคนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็อารมณ์แบบว่าเข้าคุกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมี ทำให้สองคนคิดถึงกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็พระเอกก็ปรับปรุงตัวนางเอกก็ปรับปรุงตัวแล้วก็มารักกันเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นั่นเองครับก็คือการเข้าคุกของพระเอกครั้งนี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวเพื่อนของพระเอกที่มีบทบาทสำคัญมากๆนั่นก็คืออย่างตัวผู้คุมอีจุนโฮนะครับรับบทโดยจองคยองโฮนั่นเองนะครับพระเอกคนนี้ที่ผมตามมาจากคุณหมอจุนวานในเรื่อง Hospital Playlist นั่นเองนะซึ่งตัวแกเองก็แบบมีผลงานมาเยอะมากๆแล้วนะครับในบทนี้นะครับก็เขาจะรับบทเป็นผู้คุมจุนโฮนะครับซึ่งในอดีตก็คือคนนี้เคยเป็นเพื่อน เพื่อนสนิทในสมัยเด็กๆของพระเอกนะครับแล้วก็เล่นเบสบอลด้วยกันจริงๆก็เป็นนักเบสบอลที่มีพรสวรรค์นะครับแต่ก็ด้วยเหตุการณ์บางอย่างครับทำให้เขาก็ได้เลิกมาเป็นนักเบสบอลแล้วก็มาทำอาชีพผู้คุมนะครับซึ่งสองคนนี้เมื่อก่อนสนิทกันมากครับแต่ว่าก็คือไม่ได้เจอกัน10กว่าปีครับมาเจอกันอีกทีก็คือในคุกเลยนะครับทำให้ก็เหมือนกับ สองเพื่อนรักที่ห่างหายกันไปนานครับก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็เขาก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นบอดี้การ์ดเหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่จะคอยดูแลตัวเจฮยอกของเราให้แบบอยู่รอดปลอดภัยในคุกนะครับซึ่งบอกเลยว่า ความสัมพันธ์ของเพื่อนคู่นี้คือน่ารักมากๆเลยนะครับต่างคนก็แบบต่างช่วยเหลือกันเป็นห่วงกันแล้วก็คอยที่แบบดูแลซึ่งกันและกันจนแบบจบเรื่องเลยนะครับซึ่งตัวจุนโฮของเราก็แบบแสดงความห่วงเพื่อนได้แบบชัดเจนมากครับโรแมนต์สุดๆนะครับก็คิดดูครับถึงขนาดว่าจากคุกแรกครับเคยดูพระเอกอยู่แล้วพระเอกโดนย้ายคุกมาถึงขั้นย้ายคุกตามพระเอกมาเพื่อดูแลพระเอกนะครับแล้วเขาเป็นอีกคนนึงนะครับที่เป็นคนที่คอยผลักดันให้พระเอกของเราอย่างเจฮยอกเนี่ยกลับมาเล่นเบสบอลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาหมดไฟไปนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าทำทุกอย่างให้เจฮยอกแล้วนะฮะเป็นบุคคลสำคัญที่ขาดไปไม่ได้ในเรื่องนี้นั่นเองเลยนะครับแล้วก็ที่ฮากว่าก็คือว่าจากเรื่องล่าสุดนะครับอย่างเรื่อง Hospital Playlist นะครับก็คือในคุณหมอจุนวานก็เหมือนมีไป กิ๊กกักกับน้องของเพื่อนนะครับเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือเขายังไปแอบชอบน้องสาวของพระเอกเช่นเดียวกันนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของตัวละคร2ตัวนี้ก็แบบน่าสนุกขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คือตัวน้องชายของจุนโฮนะครับที่รับบทโดยคิมฮยองนัมนะครับซึ่งเขาเป็นนักข่าวนะครับแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของตัวพระเอกเลยนะฮะบอกเลยว่าเป็นแบบ รักพระเอกมากกว่าพี่ชายตัวเองอีกนะครับแล้วก็สองพี่น้องนะฮะก็ทะเลาะกันบ่อยๆนั่นเองนะครับนักแสดงคนนี้ก็แน่นอนครับเราเพิ่งเห็นผลงานของเขาในเรื่อง King Eternal Monarch นะครับลองดูครับเวลาพี่น้องคู่นี้เข้าฉากแล้วทะเลาะกันสนุกมากเลยนะครับทีนี้ครับก็คือนอกจากตัวละครที่เป็นตัวละครฝั่งบ้านพระเอกที่แบบมีพระเอกมีเพื่อนเขามีน้องชายมีแฟนของพระเอกแล้วเนี่ยก็จะมีแก๊งคนคุกนะครับซึ่งผมพยายามคัดเอาคนที่ผมเป็นไฮไลท์มาแล้วกันนะครับซึ่งบอกเลยว่าจริงๆมันมีเยอะมากนะครับเพราะว่ามันมีตั้งแต่เพื่อนคนคุกคุกแรกมีเพื่อนคนคุก ที่คุกปัจจุบันนะครับแล้วก็ในคุกปัจจุบันเองครับมันก็คือความฉลาดของผู้กำกับก็คือว่าคุกเนี่ยมันจะมีอาศัยอยู่ประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดคือ5คนนะครับแล้วก็มันก็จะมีคนเข้าคนออกไปเรื่อยๆนะครับนั่นหมายความว่าเราก็จะได้เห็นตัวละครมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันนี่คือความฉลาดของการทำซีรีส์คนคุกครับเพราะว่าจบเรื่องคนนึงไปก็สามารถเอาอีกคนนึงเข้ามาเสียบได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งในห้องขังของพระเอกเองเนี่ยก็คือบอกว่าพระเอกโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยโอเคเป็นนักโทษที่มีการทำผิดจริงๆแต่ว่าพวกเขาเหล่านี้จริงๆเขาก็มีเบื้องหลังที่บอกเลยว่าดูแค่หน้าตาอย่างเดียวดูที่นิสัยอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องดูถึงตัวตนที่แท้จริงข้างในของเขานั่นเองนะครับ แล้วก็แต่ละคนที่เข้ามาในคุกห้องขังเนี่ยก็จะถูกละลายพฤติกรรมโดยแก๊งนี้นะครับไม่ว่าจะแบบจะมีคนนั้นจะทำคดีร้ายแรงมาขนาดไหนหรือว่าคนนั้นจะเป็นศัตรูเก่าของพระเอกมาขนาดไหนครับเจอห้องนี้ครับละลายพฤติกรรมไปสุดท้ายกลายเป็นเพื่อนรักกันหมดนั่นเองครับทำให้เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่บอกเลยว่าเรานะครับอย่าไปตัดสินคนที่ภายนอกนะฮะคนที่ดูภายนอกดูน่ากลัวน่ากลัวจริงๆก็อาจจะเป็นคนดีก็ได้นะครับสลับกันนะครับคนที่ดูเป็นคนดีบางคนก็แบบอาจจะแบบทำก่อคดีร้ายแรงมาก็ได้นะครับเป็นสิ่งที่เรื่องนี้กำลังสื่อสารนั่นเองนะครับ โอเคครับเรามาพูดถึงตัวละครสัก 3-4 ตัวของเรื่องนี้นะฮะที่ผมแบบอยากพูดถึงจริงๆเวลาผมมารีวิวเรื่องนี้นะครับคนแรกเลยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือตัวฮันยางนะครับหรือว่าน้องเอ๋ยของเรานะครับซึ่งรับบทโดยอีคิวฮองนะฮะซึ่งนักแสดงคนนี้ครับผมเพิ่งดูเขาแสดงเรื่องHi Bye Mama ไปหยกๆเองนะครับเป็นพระเอกของเรื่องนั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่าเคยดูเรื่องดร.จอห์นด้วยที่เขาเล่นนะซึ่งทั้งสองบทก็คือจะแบบ เป็นคนเข้มๆนิดนึงอาจจะมีฮาบ้างนะครับแต่ว่าคือเรื่องนี้เนี่ยโหผมรู้สึกว่าผมพลาดการแสดงของนักแสดงคนนี้ไปเลยนะครับคือเรื่องนี้เล่นได้แบบ <laughs> ใครไม่ได้มาดูการแสดงของเขาในเรื่องนี้คือพลาดมากนะครับก็คือเขาในบทฮันยางครับก็จะเป็น เภสัชกรนะครับที่ถูกมาจำคุกในคุกเนี่ยข้อหาติดยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พฤติกรรมของเขาในคุกก็คือเหมือนจะเป็นคนติดยาครับจะทำหน้าแบบยิ้มอะไรของเขาแบบตาปิด ขยิบตาบ่อยๆครับแล้วก็มีนิสัยที่ค่อนข้างจะกวนประสาทคนอื่นเขาบ่อยครับปากไม่ดีครับทำให้ฮันยางก็เป็นตัวละครหนึ่งที่โดนคนในคุกเด็กกระทืบบ่อยมากเลยนะครับแล้วก็ ในเรื่องคือเขาเหมือนพยายามดัดเสียงให้แบบเป็นเสียงกวนๆนิดนึงก็แบบเสียงเล็กๆเสียงแบบใครฟังก็หงุดหงิดนะครับทำให้เขาก็เลยโดนแบบตัวลุงไคส์เนี่ยหรือว่าตัวกัปตันยูของเรากระทืบบ่อยๆนั่นเองนะครับทำให้เป็นอีกตัวละครนึงที่แบบมีสีสันมากๆครับทุกฉากที่เขาออกมาเนี่ยคือแบบ เอาอีกแล้ว ฮันยางมันเอาอีกแล้วเจ้าเอ๋ยเดี๋ยวมันโดนอีกแล้วแน่นอนครับตลกมากๆเลยครับกับนักแสดงคนนี้นะฮะแล้วก็จะเห็นว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แบบชอบนอนนะนอนบ่อยมากทุกครั้งที่เข้าฉากก็จะเห็นนอนห่มผ้าห่มไม่ก็แบบไปนอนตักพระเอกไปนอนตักคนอื่นเขาบ้างเรื่อยเปื่อยนะฮะแล้วก็แต่จริงๆตัวละครเนี้ยมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่แบบน่าสนใจมากๆนะเพราะว่าเขาเล่นประเด็นของ transgender อีกแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครของฮันยางก็ เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับลองไปดูฮะถ้าใครได้แวะมาดู Prison Playbook ครับลองดูตัวละครฮันยางแล้วคุณจะหลงรักตัวละครนี้มากผมชอบมากนะติดอันดับแบบ the best รองจากเจฮยอกของผมเลยนะฮะ กับคนที่2นะครับคนที่2ก็คือเราจะพูดถึงลุงไครส์นะครับหรือว่าตัวคังชอนดูนะครับรับบทโดยพัคโฮซันนะครับซึ่งตาลุงคนนี้ <laughs> บอกเลยว่าชอบมาตั้งแต่ตอนที่เขาเล่น My Mister แล้วครับที่เป็นไอพี่ชายคนโตตัวป่วนนะฮะแล้วก็มาเรื่องล่าสุดที่เขาเล่นก็คืออย่างเรื่อง Extra Curricular ที่เล่นเป็นตัว คุณพ่อของพระเอกนั่นเองนะครับซึ่ง character ตลอดมาที่เห็นเขาเล่นก็คือจะเป็นแบบผู้ชายที่แบบเป็น loser ที่แบบเป็นพวกตัวปัญหาขี้แพ้อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังคงธีมเดิมนะครับเป็นตะลุงขี้วายวายนะครับแต่ว่าจริงๆเขาเป็น สายพวกเป็นคือเขาเป็นนักต้มตุ๋นนะครับแต่ว่าเขามีความสามารถในการแบบแนวพวกวิศวกรรมหรือว่าพวกประดิษฐ์ประดอยอะไรพวกนี้ครับเพราะงั้นจะเห็นว่าลุงไคเนี่ยจะแบบจะมีลีลาเยอะมากนะครับชอบทำนู่นทำนี่สร้างนู่นสร้างนี่ทำเครื่องปรุงรสอะไรของแกลักลอบค้าบุหรี่นะฮะโดยเฉพาะไอ้ซองบะหมี่เกาหลีที่ใส่บุหรี่นี่คือฮาจริงนะครับ ซึ่งลุงไคก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าช่วงแรกๆคือรำคาญแกนะแต่ว่าพอที่แบบเริ่มมาชินกับแกแล้วจะเห็นว่าแกฮามากเลยโดยเฉพาะที่เวลาเห็นแกไปอัดพันยางเนี่ยคือสนุกมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือช่วงหลังๆช่วงที่แบบแกออกจากคุกไปก็เลยแบบรู้สึกแบบในห้องนี่คือแบบเงียบเหงาไปเลยนะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีสีสันมากๆนะครับกับลุงไคส์นะฮะอีกคนนึงนะครับซึ่งปรากฏมาช่วงแบบกลางๆเรื่องนิดนึงนะครับแต่ก็สร้างสีสันไม่แพ้กันนะครับก็คือตัวผู้กองยูนะครับหรือว่ายูจองอูนะครับรับบทโดยซองแฮอินนะครับซึ่งพระเอกหนุ่มคนนี้นี่แน่นอนครับในช่วงปีหลังๆมาโหซีรีส์เขาเยอะมากนะครับคือตั้งแต่เรื่องWhy Were You Sleeping ที่เล่นเป็นพระรองนะครับแล้วก็มาเรื่องล่าสุดเรื่องอย่างเช่น A Piece of Your Mind นะครับซึ่งทำให้พระเอกคนนี้ก็แบบมีชื่อเสียงขึ้นมานะฮะแต่ในเรื่องนี้นะครับเขาก็ได้รับฉายานะครับว่าเป็นฉายาเป็นผู้กองปีศาจเลยนะครับเพราะว่าเขา ถูกเข้าคุกมาในข้อหาทำร้ายร่างกายลูกน้องนั่นเองนะครับ ซึ่งกัปตันยูคือช่วงแรกที่เข้ามานี่คือแบบทุกคนกลัวหมดเลยด้วยความน่าเกรงขามของเขาด้วยความโหดของเขานะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่โดนละลายพฤติกรรมด้วยคนในห้องขังนี้แล้วปุ๊บกลายเป็นผู้กองที่พึ่งพาได้มากๆนะครับแล้วก็แบบคอยแบบปกป้องพระเอกรักพระเอกมากเคารพเหมือนพี่ชายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ นอกจากลุงไคเนี่ยที่ชอบไปกระทืบพันยางแล้วน้องเอ๋อของเราเนี่ยก็ชอบมาก่อกวนผู้กองยูของเราบ่อยมากนะครับทำให้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบไปกระทืบไอตัวพันยางของเราบ่อยมากเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นที่พึ่งพาของในห้องมากๆเลยเวลามีศัตรูเข้ามาเนี่ยมีผู้กองยูรับมือให้พระเอกนี่คือแบบสบายใจมากเลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างในฉากที่แบบมีศัตรูเก่าพระเอกเข้ามาในห้องปุ๊บกัปตันยูคือแบบจะไปงัดให้คนแรกเลยนะครับคอยป้องกันพระเอกนั่นเองนะครับส่วนคนที่เหลือครับจริงๆมันก็ยังมีอีกเยอะนะครับที่อยากพูดถึงมากๆครับอย่างเช่นตัวคิมมินชอนนะครับที่รับบทโดยชเวมูซองนะครับซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของห้องนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเลงนะครับคือคนนี้ผมเคยเห็นเขาเล่นมาตั้งแต่เรื่องWeightlifting Fairy Kim Bok Joo แล้วก็แบบตอนที่เป็นโค้ชแล้วชอบมากเลยเรื่องนี้เขาก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ในบทเป็นพี่ใหญ่ของในห้องนะครับอดีตนักเลงเก่านะครับซึ่ง character ก็คือแบบเป็นนักเลงที่ถอดเขี้ยวเล็บแล้วก็แบบเป็นนิสัยแบบเหมือนคุณพ่อของคนในห้องครับคือน่ารักมากมีความรู้สึกว่าแบบเวลาเห็นเขาเข้าฉากแล้วอบอุ่นมากๆเป็นพี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องๆในห้องนั่นเองนะครับแล้วก็มี เนื่องจากว่าเขาติดคุกมานานจัดแล้วอ่ะติดคุกมา20กว่าปีแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่แบบเขากำลังจะออกจากคุกเนี่ยคือแบบซึ้งมากๆเลยนะครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยเก่งกาจในเรื่องที่ว่า อย่าลืมครับก็คือเป็นคนคุกครับถ้าคดีไม่นานเนี่ยก็คือสามารถออกคุกได้ในระยะเวลาไม่เกิน10ปีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตลอดเวลาที่เราดูซีรีส์มาครับมันก็จะมีคนคุกที่ต้องออกจากห้องขังไปทีละคนทีละคนนะครับทำให้ช่วงในการลาจากเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ เสียน้ำตามากเลยครับโดยเฉพาะของเนี่ยคุณคิมมินชอนเนี่ยบอกเลยว่าแบบผมซึ้งจริงๆนะคือแบบเขาพยายามมามากแล้วนะสุดท้ายที่เขาออกไปเนี่ยมันคือแบบฉากที่น่าประทับใจมากๆนั่นเองนะครับส่วนคนอื่นๆผมพูดเร็วๆแล้วกันนะครับก็คืออย่างที่ชอบก็คืออย่างไอตัวดรโกนะฮะที่บอกเป็นไอตัวขี้ฟ้องที่เป็นจอมร้องเรียนประจำห้องนะครับแล้วก็คอยเป็นคล้ายๆกับผู้จัดการที่คอยดูแลพระเอกมาตลอดนะฮะ แล้วก็อีกคนนึงอย่างที่ผมชอบมากๆเลยก็คืออย่างตัวไอตัวพ่อค้าครับพ่อค้าของห้องพระเอกที่มันชอบตะโกนว่าแบบว่ากับข้าวมาแล้วอะไรมันตะโกนบ่อยๆแล้วคือฮาผมชอบคนนั้นมากเลยออกมากี่ฉากก็ฮาแล้วก็เขาจะมาประกบคู่กับตัวผู้คุมแพงนะฮะ ซึ่งผู้คุมแพงเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่านักแสดงอย่างตัวจองกุงอินนะฮะคือคนนี้คือเขาเล่นบทแบบเป็นตัวร้ายมาตลอดคือแบบเล่นร้ายมากโดยเฉพาะที่ผมเคยดูคืออย่างเรื่อง I Can Hear Your Voice อะครับซึ่งเรื่องนั้นคือเล่นเป็นตัวร้ายที่แบบโอ้โหเลวมากแบบเกลียดมากๆเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้เขาพลิกบทบาทกลับมาเป็นผู้คุมแพงที่บอกเลยว่าโอเค character เขาเป็นแบบผู้คุมที่แบบดูเข้มงวดดูแบบ เป็นสายแบบ bad bad เร็วๆนิดนึงครับดูโหดๆนะครับแต่จริงๆคือเป็นคนที่แบบรักนักโทษเขามากกว่าใครนะครับเป็นผู้คุมที่แบบว่าค่อนข้างอลุ่มอล่วยให้กับนักโทษมากๆแล้วก็เห็นอกเห็นใจกับนักโทษมากๆเลยนะครับก็ถ้าใครมาดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งครับที่คุณจะหลงรักนะครับตัวผู้คุมแพงครับโดยเฉพาะช่วงหลังๆที่แบบว่าเขาเริ่มแบบมีนิสัยที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับเราจะแบบรู้สึกประทับใจกับผู้คุมคนนี้มากเลยนะครับผมชอบตัวละครนี้มากเลยนะฮะก็ทำให้นะครับอย่างที่ผมพูดไปครับนี่คือในห้องขังของพระเอกบางส่วนครับจริงๆมันมีตัวละครที่อยู่ในห้องขังพระเอกอีกนะครับแต่ว่าไม่ได้พูดถึงนะครับแต่บอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับแต่ว่านี่คือแบบกลุ่มไฮไลท์ครับที่แบบว่าพอมาร่วมกลุ่มกัน5คนปุ๊บเนี่ยโหเคมีระหว่างนักแสดงคือดีมากนะครับเวลาอยู่ประกอบฉากปุ๊บก็จะเห็น ลุงไคประกอบโน่นประกอบนี่ไอ้ด็อกเตอร์โกก็นั่งเขียนคำร้องเรียนไอ้ฮันยางก็นอน นอนนิ่งสลบของมันพระเอกก็นั่งออกกำลังกายอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับมันจะมีฉากพวกนี้บ่อยครับทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่าเราจะคุ้นชินแล้วก็รู้สึกชอบในการเห็นพวกเขารวมตัวกัน5คนนั่นเองนะครับแล้วก็ในซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ยังคงเล่าออกมาได้ดีมากๆครับเพราะว่าไม่ได้เน้นแต่พระเอกอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีภูมิหลังของตัวละครแต่ละตัวนะครับแล้วก็จะมีฉากที่ค่อนข้างจะ เสียน้ำตาแน่นอนครับในช่วงแบบเรื่อง background ของแต่ละตัวจนถึงกระทั่งที่ว่าเขาเนี่ยออกจากคุกไปนั่นเองนะครับทำให้ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่บอกเลยว่ามีครบทุกรสจริงๆนะฮะโดยเฉพาะเรื่อง comedy นะครับที่แบบมีตลกธรรมชาติแบบ บางทีเขาก็ผู้กำกับเขาก็ฉลาดนะครับในการเล่นมุกแบบนิดๆหน่อยๆก็เอาอะคือแบบลง detail มากแต่มันฮาจริงนะครับแล้วก็เรื่องเสียน้ำตาที่แบบว่า สามารถ เรียกน้ำตาของเราได้แน่นอนถ้าเราคุณดูไปเรื่อยๆจนจบนะครับเราจะมีความผูกพันกับตัวละครนั้นๆเยอะมากเลยนะฮะ และที่สำคัญครับเรื่องนี้คือแบบเพลงประกอบคือแบบติดหูมากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องไอ้เพลง Bravo My Life นะครับคือแบบเพราะมากจริงๆนะครับซึ่งสุดท้ายก็เป็นเพลงประจำตัวของพระเอกด้วยนะฮะคือแบบช็อกมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ซีรีส์เรื่อง Prison Playbook ครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าอยากแนะนำแบบขั้นสุดให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวละครเยอะไปจะจำไม่ได้รับรองว่าดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะจำ character ของคนคนนั้นได้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะโหดเกินไปนะครับเพราะว่ามันก็จะมีสลับตัว comedy มีเรื่องแบบ feel good feel good บ้างนะครับแล้วก็จะในสายพวกที่ชอบแบบมี love line นะครับก็มี love line ของพระเอกกับนางเอกนะครับแล้วก็ตัว พระรองของจุนโฮกับน้องสาวของพระเอกด้วยนะครับทำให้เราก็แบบไม่ได้ตึงเครียดสักทีเดียวนะครับแล้วก็ที่แน่นอนฮะ มีความสำคัญแล้วก็ มีการลง detail ตัวละครแต่ละตัวที่บอกเลยว่าคุณเสียน้ำตาแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นครับด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับกับซีรีส์ดีๆเรื่องนี้อย่างเรื่อง Prison Playbook นะครับฟ้าพลิกชีวิตยังต้องสู้นั่นเองครับผม ก็จบลงมาแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Prison Playbook นะครับฟ้าพลิกชีวิตยังต้องสู้นั่นเองนะครับก็ยังไงนะครับถ้าใครชอบการรีวิวของผมก็รบกวนกดถูกใจนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย